เอาคุณผู้ชมคะมาดูประเด็นเรื่องของลุงพลกันหน่อยปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าณตอนนี้กลายเป็นอีกคดีหนึ่งคดีแยกแล้วนะคะแล้วคนก็ให้ความสนใจกันเยอะคือหลายคนไปพุ่งเป้าเรื่องว่าตกลงแล้วไอ้เรื่องรุกป่าสงวนต่างๆนานาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยซื้อขายไหมเพราะถ้าซื้อขายนี่ก็ผิดอีกนะเพราะเขาห้ามซื้อขาย
ค่ะ อืม ค่ะเขาไม่ให้ซื้อขายให้ตกทอดแก่ทายาทให้ทำที่อยู่อาศัยและการเกษตร
ใช่ซึ่งลุงพลเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ซื้อมามันเป็นการให้ด้วยเสน่หาต่างๆนานารวมถึงประเด็นไอ้เรื่องการสร้างวังพญานาคที่มันรุกล้ำที่ป่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนนึงเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้เขาไม่รู้กฎหมายคุณผู้ชมเอาจริงนะอะไรที่มันอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยมันอยู่แล้วมันอยู่ตลอดไป
ใช่ค่ะก็เลยมีคนไปดูคลิปเก่าๆสมัยที่ยูทูบเบอร์ไปถ่ายทำลุงพลนะคะแล้วก็พูดถึงที่ดินตรงนี้พูดถึงการก่อสร้างวังพญานาคตรงนี้
อ่ะคุณผู้ชมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ยมันก็ดำเนินมาจากการที่ลุงพลเนี่ยถูกเหมือนกับว่า เรียกร้องให้ได้รับการตรวจสอบในเรื่องของการบุกรุกป่าสงวนต่างๆนานามาจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะคือนายอัจฉริยะเนี่ยจริงๆเขาก็ตามติดเรื่องคดีของน้องชมพู่มาตั้งแต่เริ่มเหมือนกันเคยมีประเด็นกับลุงพลด้วยเรื่องที่เหมือนมีการไลฟ์ข้อมูลเรื่องนี้แล้วลุงพลก็เลยไปฟ้องหมิ่นประมาทนายอัจฉริยะเอาไว้ตอนนี้เป็นคดีความมันอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนนายอัจฉริยะก็ตามสืบคดีเรื่องนี้มาเรื่อยๆแล้วก็เนี่ยมาจนถึงเรื่องวังพญานาคเรื่องรุกป่าแล้วก็เรื่องฟอกเงินอีกล่าสุดใช่ไหมคะที่บอกว่าไปร่วมกันฟอกเงินมีพระอาจารย์พลเจ้าอาวาสวัดดานพระอินทร์เป็นผู้ร่วมเหมือนกับว่าสนับสนุนหรือว่าร่วมฟอกเงินด้วยอะไรแบบนี้ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราได้คุยกับพระอาจารย์พลแล้วพระอาจารย์พลบอกว่าที่นายอัจฉริยะทำอ่ะคือการแก้แค้นล้วนๆจากการที่ลุงพลเนี่ยไปฟ้องหมิ่นประมาทเอาไว้เรื่องนี้เนี่ยอัจฉริยะเลยขอชี้แจงบ้างนะคะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เปล่าเลยไม่ใช่ความแค้นแต่ฟ้องตามหลักฐานที่เห็นรวมถึงวันนี้ค่ะนายอัจฉริยะไปแจ้งความเพิ่มนะคะแต่ไม่ได้แจ้งความกับลุงพลนะไปแจ้งความกับนายจักรีซึ่งเป็นเจ้าของเพจจักรีแบ่งปันรอยยิ้มแจ้งความเอาผิดเรื่องเอาข้อความอันเป็นเท็จไปโพสต์ทำให้นายอัจฉริยะเสียหายค่ะ นายจักรีคนนี้ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะคะเป็นคนที่แม่ของน้องชมพู่แล้วก็น้าแต่น้าของน้องชมพู่เคยไปแจ้งความจับเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีการโพสต์ข้อความหมิ่นประมาทแม่น้องชมพู่กับครอบครัวมาครั้งหนึ่งแล้ว นายอัจฉริยะก็เลยตัดสินใจไปฟ้องเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ขอชี้แจงด้วยเรื่องที่บอกว่าเป็นการฟ้องลุงพลเพื่อแก้แค้นเขาบอกไม่เป็นความจริงเลยค่ะ
เพราะว่าเฮาน่ะลูกตายก็พอแรงแล้ว โตบ่รู้ โตบ่รู้ข้อมูลหยังเลยมาเหยียบย่ำพวกเฮาซ้ำเติม
คือเมื่อวานผมเห็นแล้วนะที่เขาให้สัมภาษณ์ไทยรัฐนะ คือเรื่องแรกก่อนเลยคือ ที่เราแจ้งความเขาเนี่ยในกล่าวโทษเนี่ยว่าเขาร่วมกันบุกรุกป่าสงวนเนี่ยเนื่องจากว่ามีคลิปหลักฐานเนี่ยนะครับเขาเป็นคนพูดเองภาพและเสียงยืนยันว่าเขาเป็นคนจัดหาผู้รับเหมา แล้วก็เขาเป็นคนควบคุมงานนะมามาก่อสร้างพญานาคนะดังนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขายืนยันข้อเท็จจริงอยู่แล้วว่าเขาเป็นคนจัดหาผู้รับเหมา แล้วก็เป็นคนมาควบคุมงานรวมทั้งมีทั้งภาพที่มาทำพิธี แล้วก็ มีภาพที่เขามาในสถานที่สร้างพญานาคเนี่ยหลายครั้งซึ่ง บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมผมดำเนินคดีกับ นายชัยพลเรื่องของการล้างแค้นไม่ใช่นะเหมือนที่พระพลบอกว่าผมทำด้วยความอาฆาตล้างแค้นไม่ใช่คือคดีของนายชัยพลเนี่ยเป็นคดีหมิ่นประมาทนะครับ ซึ่งไม่ใช่สาระสำคัญสำหรับผมอยู่แล้วนะ แล้วก็เราไม่ได้กังวลเลยเรื่องคดีหมิ่นประมาทแล้วก็สาเหตุที่เราต้องบังคับใช้กฎหมายกับนายชัยพลเนี่ยเนื่องจากว่ามีการตัดไม้เนี่ยทำลายป่าเนี่ยจำนวนมากนะครับอย่างสภาพที่เห็นตามคลิปคลิปที่ยูทูบเบอร์มีการถ่ายทำไว้พระพลเนี่ยไม่ต้องกังวลหรอกนะถ้าคุณไม่ได้กระทำความผิดนะครับคุณไม่ต้องกังวลนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำเนี่ยเราทำตามตาม ภาพและเสียงวิดีโอนะครับของยูทูบเบอร์ที่คุณที่คุณเป็นผู้สนับสนุนเท่านั้นเอง
อ่ะทีนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นก็คือ นายอัจฉริยะได้ออกมาบอกนะคะว่าสำหรับกรณีที่บอกว่าลุงพลกับพวกมีพฤติกรรมเข้าข่ายฟอกเงินจากการรับบริจาคเงินเพื่อสร้างพญานาคโดยเงินเนี่ยเข้าบัญชียูทูบเบอร์แล้วก็บัญชีนางรำคนหนึ่งรวมๆแล้วจำนวนเงินค่อนข้างสูงและนี่ค่ะนายอัจฉริยะบอกว่ามีหลักฐานเส้นทางการเงินเรียบร้อยแล้วนะ
คือเรื่อง
ค่ะ
ในการ รับบริจาคเงินของการมาสร้างพญานาคก็ดีการเอาเงินมาหลายๆอย่างเนี่ยทั้งเงินส่วนทั้ง ทั้งเข้าบัญชีผ่านยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็ผ่านลูกสะใภ้ของ ของ นางรำคนหนึ่ง นะครับซึ่งมีเงินเงินผ่องถ่ายเนี่ยจำนวนมากซึ่งเราทราบแล้วว่า เงินเข้าบัญชีของของคนไหนนะครับแล้วก็นางรำคนไหนอะไรเงี้ยนะครับ โดยเฉพาะมีหน้าม้าในการจัดฉากที่เอานางรำมาลำอ้างว่าถูกหวยเนี่ยเราก็ทราบพฤติกรรมหมดนะครับเพราะว่าเรามีคนของเราที่อยู่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มยูทูบเบอร์อยู่แล้วอย่างที่ทราบกันโดยทั่วไป
เบื้องต้นนะคะนายอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวจะมีการขอให้ดำเนินคดีลุงพลข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนอีกเพราะเห็นว่าเริ่มมีคนที่บริจาคเงินให้กับลุงพลน่ะเริ่มติดต่อมาทางนายอัจฉริยะว่าเออไม่แน่ใจแล้วล่ะว่าเงินที่บริจาคไปมันถูกใช้ตามจุดประสงค์ตอนแรกที่ขอรับบริจาคไว้ไหม
ค่ะ อืมนะคะอ่ะคุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะมาดูเรื่องที่เป็นประเด็นหลักนะคะสำหรับสิ่งที่เราเล่ามาทั้งหมดประเด็นหลักคือคดีของน้องชมพู่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะบอกว่าเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย ก็ได้มีการประมวลผลเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่สามารถให้รายละเอียดได้เครื่องจับเท็จเนี่ยมันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง เป็นเพียงส่วนหนึ่งไม่ใช่ทั้งหมดทางคดีไม่ได้หมายความว่าเครื่องจับเท็จออกมาเป็นอย่างไรผลทางคดีจะเป็นอย่างนั้น ท่านผบตรก็บอกว่ายังไม่ปิดประตูในเรื่องของการนำพยานเข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มในเรื่องของตัวละครตัวใหม่ยังไม่ปิดประตูเรื่องนี้มันก็เลยมีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่าอาจจะมีการนำพยานคดีของน้องชมพู่เข้าเครื่องจับเท็จเพิ่มเติม
ค่ะ อืม
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับพระสมบัติประธานที่พักสงฆ์ภูหลวงท่านก็บอกว่ายังไม่มีเจ้าหน้าที่ประสานมานะคะว่าจะต้องเข้าเครื่องจับเท็จหรือเปล่าแต่ถ้าต้องไปจริงๆเนี่ยก็พร้อมให้ความร่วมมือสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ววันที่น้องชมพู่หายตัวไปช่วงค่ำลงไปช่วยตามหาไปจุดเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเห็นพ่อแม่ของน้องชมพู่ที่บ้านด้วย ส่วนวันที่พบร่างของน้องชมพู่พระสมบัติบอกว่าไม่ได้อยู่บ้านกกอกนะคะถ้าถูกถามอีกครั้งก็จะเล่าเหมือนเดิมเพราะทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงจะถามกี่ครั้งก็จะเล่าให้ฟังแบบนี้ นายสัตยาปู่ฝ้ายค่ะบอกว่าก็ยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจนะคะถ้าต้องไปเข้าเครื่องจับเท็จ ถ้าถามอีกกี่ครั้งก็จะตอบเหมือนเดิมยืนยันคำเดิมสิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยอยู่บ้านเก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่เดินมาถามหาน้องชมพู่ก็ไปช่วยตามหาน้องชมพู่กับชาวบ้านแล้วก็เดินไปถึงที่บริเวณห้วยบุ่ง สิบสองพฤษภาคมตอนเย็นขึ้นไปบนภูเหล็กไฟกับลุงคล้ายและลุงพลเพื่อไปช่วยตามหาน้องชมพู่ตอนนั้นก็ได้พูดว่าเอ๊ะน้องชมพู่ขึ้นมาได้เองไหมเนี่ย ลุงพลน่ะตอบว่าไม่ใช่ ต้องมีคนพาน้องชมพู่ขึ้นมาบนภูเหล็กไฟแน่นอน
ครับก็มีความยินดีครับก็จะไป ถ้าตำรวจอยากจะเอาผม เช่นจะเอาผมไปผมก็ยินดีไปครับ
แล้วส่วนเรื่องการให้ข้อมูลก็ยังเป็นยังไงพี่
ครับก็ก็เหมือนเดิมครับขึ้นไปก็มันมีหน้าหน้าผาแล้วก็มีมีถ้ำตรงหน้าตรงหน้าผาแล้วก็ขึ้นเขาก็มีอ่างน้ำก็ขึ้นก็ขึ้นถึงสุด
อื ม
ผมก็พูดคือว่าถ้าเด็กจะมาเนี่ยมาได้ไหมนะคนเดียวนะ ลุงพลก็บอกว่าถ้ามาคนเดียวมาไม่ได้หรอก
ใครบอกครับ
ก็ลุงพลพูด ก็ต้องมีคนพามาก็ก็เขาพูดแบบนี้
ทีนี้ค่ะป้าถอนค่ะและสามีของป้าถอนค่ะก็บอกว่ายินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจเหมือนกันนะคะยืนยันว่าตำรวจจะมาถามอีกกี่ครั้งเนี่ยก็จะตอบเหมือนเดิมจะตอบเหมือนที่เคยตอบตำรวจไปก่อนหน้านี้โดยเฉพาะเรื่องไทม์ไลน์ของลุงพลและป้าแตนรวมถึงแม่ของน้องชมพู่ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงแม่ของน้องชมพู่วันนี้เป็นประเด็นที่คนแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเยอะ
อืม
แม่น้องชมพู่โพสต์ภาพและข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวภาพของน้องชมพู่ค่ะ
ค่ะ
ภาพนี้ค่ะ แม่โพสต์แล้วก็มีข้อความบอกว่าสบตาน้องสิ ยังรักน้องอยู่หรือเปล่า วันที่สิบเอ็ดทั้งวันน้องยังไม่ตายนะ น้องอยากกลับบ้านน้องกลัวคิดถึงพ่อแม่คิดถึงพี่ดิ้ง น้องหิวนมเปรี้ยวแล้วอยากนอนกอดผ้านุ่มๆแล้วอยากดูการ์ตูนแล้วทำไมไม่พาน้องกลับบ้าน ตอบน้องหน่อย มองตาน้องหน่อย รักกันทำแบบนี้ก็ได้หรอ นี่เรียกว่ารักหรอ ที่บ้าน ความรักมันไม่ใช่แบบนี้ ทีมข่าวก็ถามแม่ของน้องชมพู่นะคะว่าอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อืม
ทำไมแม่โพสต์ภาพน้องชมพู่
ดู แล้วดูเป็นนัยๆ
โพสต์ข้อความเหมือนมีนัยยะอะไรบางอย่างแม่บอกว่า
อืม
ก็โพสต์ด้วยความคิดถึงอะนะแล้วก็โกรธแค้นคนร้ายด้วยว่าทำไมถึงมาทำกับลูกแม่แบบนี้ส่วนตัวก็เชื่อว่าเวรกรรมมีจริงและเชื่อว่าคนร้ายจะต้องได้รับกรรมแน่นอนคือตำรวจก็ยืนยันนะคะว่ายังไงก็จะเดินหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้าเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคือเกินกว่าแผนเดิมที่วางเอาไว้นะคะก็คือจะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ใช่ค่ะ อืม อ้าว